ทุกคน มีใครสงสัยอย่างเราไหม ว่ากระดาษทิชชู่ air cushion แบบแขวนของ BOTARE ที่นอกจากหนาสี่ชั้นและก็นุ่มแล้วเนี่ย มีจำนวน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ แผ่นจริงหรือเปล่า วันนี้ เราจะมาพิสูจน์กัน ขั้นแรกแขวนไว้แล้วก็ แกะที่ก้นแบบนี้ เริ่มนับเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า เจ็ดสิบ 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 สาม สี่ ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า แปดสิบ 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 สอง สาม สี่ ห้า หก แปดเจ็ด แปดแปด เก้า เก้า สิบ เก้า เอ็ด เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่ร้อยแปด หนึ่ร้อยเก้า หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยเอ็ด หนึ่ร้อยสอง หนึ่ร้อยสาม หนึ่ร้อยสี่ หนึ่ร้อยหก หนึ่ร้อยเจ็ด หนึ่ร้อยแปด หนึ่ร้อยเก้า หนึ่ร้อยยี่สิบ หนึ่ร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่ร้อยยี่สิบสอง หนึ่ร้อยยี่สิบสาม หนึ่ร้อยยี่สิบสี่ หนึ่ร้อยยี่สิบห้า หนึ่ร้อยยี่สิบหก หนึ่ร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่ร้อยยี่สิบแปด หนึ่ร้อยยี่สิบเก้า หนึ่ร้อยสามสิบ หนึ่ร้อยสาม หนึ่ร้อยสอง หนึ่ร้อยสาม หนึ่ร้อยสาม หนึ่ร้อยสี่ หนึ่ร้อยห้า หนึ่ร้อยหก หนึ่ร้อยเจ็ด หนึ่ร้อยแปด หนึ่ร้อยเก้า หนึ่ร้อยสี่สิบ หนึ่ร้อยสี่สิบเอ็ด หนึ่ร้อยสี่สิบสอง หนึ่ร้อยสี่สิบสาม หนึ่ร้อยสี่สิบสี่ หนึ่ร้อยสี่สิบห้า หนึ่ร้อยสี่สิบหก หนึ่ร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่ร้อยสี่สิบแปด หนึ่ร้อยสี่สิบเก้า หนึ่ร้อยห้าสิบ หนึ่ร้อยห้าสิบเอ็ด หนึ่ร้อยสอง หนึ่ร้อยสาม หนึ่ร้อยสาม หนึ่ร้อยสี่ หนึ่ร้อยห้า หนึ่ร้อยหก หนึ่ร้อยเจ็ด หนึ่ร้อยแปด หนึ่ร้อยเก้า หนึ่ร้อยหกสิบ หนึ่ร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่ร้อยหกสิบสอง หนึ่ร้อยหกสิบสาม หนึ่ร้อยหกสิบสี่ หนึ่ร้อยหกสิบห้า หนึ่ร้อยหก หนึ่ร้อยเจ็ด หนึ่ร้อยแปด หนึ่ร้อยเก้า หนึ่ร้อยเจ็ดสิบ หนึ่ร้อยเจ็ดสิบสอง หนึ่ร้อยสาม หนึ่ร้อยสี่ หนึ่ร้อยห้า หนึ่ร้อยหก หนึ่ร้อยเจ็ด หนึ่ร้อยแปด หนึ่ร้อยเก้า หนึ่ร้อยสิบ หนึ่ร้อยเอ็ด หนึ่ร้อยสอง หนึ่ร้อยสาม หนึ่ร้อยสี่ ห้า ร้อยเก้าสิบหก ร้อยเก้าสิบเจ็ด ร้อยเก้าสิบแปด ร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อย สองร้อยหนึ่ง สองร้อยสอง สองร้อยสาม สองร้อยสี่ สองร้อยห้า สองร้อยหก สองร้อยเจ็ด สองร้อยแปด สองร้อยเก้า สองร้อยสิบ สองร้อยเอ็ด สองร้อยสอง สองร้อยสาม สองร้อยสี่ สองร้อยห้า สองร้อยหก สองร้อยเจ็ด สองร้อยแปด สองร้อยเก้า สองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสาม สองร้อยสี่ สองร้อยห้า สองร้อยหก สองร้อยเจ็ด สองร้อยแปด สองร้อยเก้า สองร้อยห้าสิบ สองร้อยเอ็ด สองร้อยสอง สองร้อยสาม สองร้อยสี่ สองร้อยห้า สองร้อยหก สองร้อยเจ็ด สองร้อยแปด สองร้อยเก้า สองร้อยหกสิบ สองร้อยเอ็ด สองร้อยสอง สองร้อยสาม สองร้อยสี่ สองร้อยห้า สองร้อยหก สองร้อยเจ็ด สองร้อยแปด สองร้อยเก้า สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเอ็ด สองร้อยสาม สองร้อยสี่ สองร้อยห้า สองร้อยหก สองร้อยเจ็ด สองร้อยแปด สองร้อยเก้า สองร้อยแปดสิบ สองร้อยสอง สองร้อยสาม สองร้อยสี่ สองร้อยห้า สองร้อยหก สองร้อยเจ็ด สองร้อยแปด สองร้อยเก้า สองร้อยยี่สิบ สองร้อยเก้าสิบหก สองร้อยเก้าสิบเจ็ด สองร้อยเก้าสิบแปด สองร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อย สามร้อยหนึ่ง สามร้อยสอง สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามร้อยสิบหก สามร้อยสิบเจ็ด สามร้อยสิบแปด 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 โอ้ย เหนื่อย แค่นับก็เหนื่อยทุกคน โอเค บทสรุปคือเรานับได้ สามร้อยสิบแปด แผ่นนะทุกคน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องมาดูตรงนี้ เขาบอกว่าปริมาณสุทธิในหนึ่งห่อมี สามร้อยยี่สิบ แผ่น ซึ่งเท่ากับว่า หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ แผ่นที่เขาบอกนั้นคือ เขาเอา สามร้อย ปริมาณสุทธิ สามร้อยยี่สิบ แผ่น คูณด้วยความหนา สี่ ชั้น มันก็จะเท่ากับว่าในเนี้ยมันมี หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ แผ่น ตามที่บอกจริงๆ แต่ที่เราพิสูจน์เมื่อกี้ในหนึ่งห่อ เมื่อกี้เฉพาะห่อนั้นนะ ได้ สามร้อยสิบแปด แผ่น ซึ่งขาดไปสองแผ่น แต่ก็ถือว่า โอเค รับได้รับได้ ขาดแค่สองแผ่น BOTARE กระดาษทิชชู่เกรดทางการแพทย์ ใครโอเคและรับได้ใช้ของดีๆกับเรา เราปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะทุกคน กดเลย